หลายๆคนกำลังติดตามเพราะว่าคุณเป็นผู้ประกันตน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศของสบค
ค่ะ
สีแดงเข้มเข้มๆเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็จะได้รับเงินชดเชยหรือว่าช่วยเหลือจากประกันสังคมด้วยทั้งมาตรา
สามจังหวัดค่ะ
สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบค่ะ
ทบทวนสิทธิ์ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้สมัครก็ต้องเป็นพื้นที่ไป คนที่อยู่ในนอกพื้นที่ สิบหก จังหวัดที่เพิ่มเติมเข้ามาตอนนี้ยังสมัครได้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาโฟกัสภาพรวมทั้ง สาม มาตราเลยละกันนะคะตอนนี้คุณสุชาติชมกลิ่น
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอยู่ในซูมกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับคุณวิลาสินีคุณลมลมลำพานะครับกับพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านนะครับผมสุชาติชมกลิ่นครับ
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีคะวันนี้สำหรับมาตรา สามสิบสาม ตอนนี้เนี่ยเริ่มทยอยได้เงินกันไปบางส่วนแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เก้า คือคำสั่งสบคคำสั่งแรกสิบจังหวัดแรกนะครับซึ่งมีพี่น้องผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามอยู่ประมาณสองล้านแปดแสนคน
ค่ะ
เราโอนได้ผูกพร้อมเพย์ได้วันละหนึ่งล้านบัญชีนะครับก็เราโอนวันที่สี่ไปหนึ่งล้านบัญชีเราโอนได้เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆวันที่ห้าเราก็โอนอีกหนึ่งล้านบัญชีเราโอนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเหมือนกัน
ค่ะ
สุดท้ายคือวันที่เก็บตกสิบจังหวัดแรกวันที่หกเราก็โอนทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็วันที่เก้าเราโอนสามจังหวัดพื้นที่สีแดงเพิ่มเติมนะครับซึ่งเราโอนไปแล้วทั้งหมด ประมาณสองล้านสี่แสนกว่าคนนะครับเม็ดเงินที่โอนไปแล้วประมาณ หกพัน กว่าล้านบาทนะครับในส่วนนี้ในมาตราสามสิบสามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นายจ้างเรากำลังทยอยโอนอยู่นะครับ
ในค่ะ ค่ะ ในจำนวนนี้มีข้อติดขัดหรือว่ายังมีการโอนไม่ได้บ้างไหมคะ
ค่ะ
คือคือในสิ่งที่เราโอนไม่ได้นะครับต้องเรียน คุณวิลาสินีกับคุณลมลำพานะครับว่าเกิดจาก ในส่วนของลูกลูกจ้างนะครับซึ่งเป็นพี่น้องผู้ประกันตนซึ่งบางท่าน ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือบางท่านนั้นผูกพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์มือถือ จริงๆแล้วเราต้องการโอนตรงไปกับเลขที่ ไอ ดี สิบสาม หลักเพื่อให้
ค่ะ
ให้ตรงให้ตรงกับในส่วนของเอ่อ ตัวบุคคลที่มีความเดือดร้อนจริงๆโดยรัฐบาลนะครับโดยนโยบายรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่าน ดำริและสั่งการมาในเรื่องของการที่ให้ถึงมือกับพี่น้องผู้ประกันตนที่มีความเดือดร้อนจริงๆเราเลยเลือกที่จะโอนไปตามเลขที่บัตรประชาชนครับผม
ค่ะ อืมทีนี้ทีนี้หลายท่านดิฉันเชื่อว่าก็มีคนผูกกับเบอร์โทรศัพท์มือถือและตอนนี้ต้องทำยังไงบ้างคะท่าน
ค่ะ
ครับเราเราตอนนี้นะครับเรามีเก็บตกอยู่ผมเรียนคุณคุณวิลาสินีกับคุณลมลำพานะครับว่าในส่วนของผู้ประกันตนสองล้านแปดบวกกับสามจังหวัดเพิ่มเติมก็ประมาณอีกสองแสนกว่าคนนั้น
รัฐมนตรี ค่ะ
นะครับมีการตกหล่นอยู่ประมาณสักสองแสนสามหมื่นกว่าคน
ค่ะ
อืม
สองแสนสามหมื่นกว่าคนนั้นเราจะโอนในวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เราโอนในวันนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อ เพื่อให้ สิ่งที่โอนไม่ได้เราเชื่อว่า พี่น้องผู้ประกันตนน่าจะมีการผูกพร้อมเพย์เพิ่ม วันนี้ประมาณสักห้าโมงเย็นเราจะทราบว่าเก็บตกสิบจังหวัดกับสามจังหวัดที่ยังโอนไม่ได้ประมาณสัก
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้น
สองแสนกว่าคนเนี่ยนะคะอ่า
น่าจะโอนได้เป็นหลักแสน
อ่า
ค่ะ
เป็นหลักแสนแล้วส่วนที่ยังโอนไม่ได้อีกเราจะใช้วิธีการคือแท็กแท็กไปที่
อ่าอ่าอ่า
ไอ ดี ของผู้ประกันตนไปที่
ค่ะ
อืม
บริษัท
อ
บริษัทืที่เขาสังกัดอยู่นะครับ
ม ค่ะค่ะยังไง
เราทำงานเชิงรุกอยู่ครับ
ค่ะยังไงก็ตามเนี่ยท่านรัฐมนตรีรับรองเลยว่ามาตราสามสิบสามเนี่ยถึงตอนนี้อาจจะยังไม่มีพร้อมเพย์อาจจะไม่ไม่สะดวกในเรื่องของการไปผูกพร้อมเพย์ตามธนาคารต่างๆแต่สุดท้ายเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับเงินเดี๋ยวทางเอ่อทางท่านรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวจะให้มีการจ่ายเงินโดยตรงเลย
ต้องได้ครบ ต้องได้ครบทุกคนครับตามนโยบาย
อืมค่ะ
อืม
ของรัฐบาล
ค่ะ
ค่ะ
ต้องได้ครบทุกคนแล้วถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่านครับยังไงผม
อย่างนี้ ค่ะ
ค่ะ
ต้องแท็กกลับไปที่นายจ้างให้นายจ้างแจ้งที่
ค่ะ
ค่ะ
พนักงานหรือวันนี้ ท่านใดที่คิดว่าอยู่ในเก้าประเภทหรือว่าเพื่อนทำงานอยู่บริษัทเดียวกันได้เรายังไม่ได้
อืมอืม
เข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับในส่วนของเว็บไซต์สามารถไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยครับ
ค่ะ
อืม
เขาจะขึ้นเลยว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เพราะ
ค่ะ
อะไรเหตุผลอะไรผม
ค่ะ
ค่ะ
สามารถทำออกมาให้เห็นเลยว่า ไม่ได้รับสิทธิ์เพราะเลขที่บัญชีท่านปิดไปแล้วไม่ได้เดินบัญชีมาสองปีสามปีอย่างนี้นะครับนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
และกรณีคนที่อยากจะทบทวนสิทธิ์ล่ะคะเพราะว่าบางคนนี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้แต่อยากจะขอสิทธิ์ด้วยจะมีการ
ค่ะ
ครับ
ทบทวนยังไงบ้างไหมคะ
คือในส่วนนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของบริษัทที่เขาแสดงความจำนงตอนที่เขามาสมัครประกันสังคมเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเขาสมัครในส่วนของหมวด หมวดของเอ่ออาจจะเป็นหมวดของธุรกิจผลิต แต่บังเอิญไม่เข้าเก้าประเภทนะครับท่านอาจจะไปแจ้งที่สาขาหรือเขตในสิบสามจังหวัดสิบเก้าเอ่อสิบสามจังหวัดแล้วก็บวกอีกสิบหกจังหวัดได้ว่าบางทีธุรกิจของท่าน มันเกี่ยวพันกับเก้าประเภทก็มีการคุยกันแล้วก็พิจารณา
อืม
ค่ะ
ตรงนั้นส่วนลูกจ้างเอง
อ๋อค่ะ
ต้องอาศัยนายจ้างนิดหนึ่งเพราะนายจ้างจะต้องเป็นผู้มาแก้ในส่วนของที่แสดงความจำนงไว้นะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้แสดงว่านายจ้างเนี่ยสามารถไปยื่นเพื่อที่จะอุทธรณ์หรือว่ายื่นคำร้องเพื่อที่จะขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมถูกไหมคะท่านรัฐมนตรี
ครับ ขยายขยายไปเรื่อยๆครับท่านในส่วนนี้ก็ไปยื่นได้เลยแล้วก็จริงๆแล้วผมเองก็
ค่ะ
โดยดำริของท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณซึ่งท่านดูแลกระทรวงแรงงานเนี่ยท่านต้องการให้เม็ดเงินเนี่ยถึงถึงผู้ที่เดือดร้อนจริงๆถ้าธุรกิจของท่านเนี่ยนายจ้างเองได้หัวละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามพัน ไม่เกินสองร้อยหัวนะฮะผมว่าในส่วนนี้เองก็เป็นสิ่งที่ถ้าสองร้อยคนต้องหกแสนนะครับผมว่าเป็นเม็ดเงินที่
อืม
ค่ะ
ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สได้อีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะค่ะในกรณีที่ตอนนี้บริษัทกำลังยื่นอุทธรณ์เนี่ยก็คือรอการพิจารณาอย่างเดียวนะคะถึง
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าผม
จะไม่ใช่อยู่ค่ะ
ครับแต่ผมเองจะพยายามลงไปโฟกัสตรงนี้ซึ่งมีไม่เยอะครับท่าน
อ๋อ
มีไม่
ค่ะ
ค่ะ
เยอะครับแล้วก็จะพยายามพิจารณาโดยโดยมีความชอบธรรมแล้วก็มีเหตุและผลนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วได้ไม่ได้เพราะอะไรนะฮะ
ค่ะ
ค่ะถึงจะไม่ได้อยู่ในเก้าอุตสาหกรรมแต่ถ้าเกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวเนื่องแล้วได้รับผลกระทบจริงๆเนี่ยเราก็ให้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับบางทีเราสอบเราสอบเราใช้วิธีการใช้เวลาสอบเขาเรียกอะไรสัมภาษณ์กันได้นะครับเช่น
อืม
ค่ะ
บางครั้งท่านอาจจะเป็นนักหนังสือพิมพ์นะมีบางฉบับนะครับ ซึ่งเขาเป็นนักหนังสือพิมพ์นะฮะเป็นสื่อมวลชนเป็นประชาสัมพันธ์
<chuckles> ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บังเอิญไปแจ้งในส่วนของเป็นภาคเป็นผลิตสื่ออย่างเงี้ยก็เลยไม่เข้า
ค่ะ
อ๋อ
เกณฑ์
อืม
อ่าอย่างเงี้ยเราก็วิเคราะห์ได้ว่าจริงๆแล้วเขาเองอยู่ในฝ่ายประชาสัมพันธ์อีเวนต์
อ๋อ อืม
แต่บังเอิญว่าแจ้ง เราในจ้างระบุระบุผิดนะฮะระบุผิดหมวดไปนิดนึงอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทบทวนได้ครับนะ
ค่ะคุณสุชาติคะ
ค่ะ
แล้วกลุ่มในมสี่สิบล่ะคะ เห็นบอกวันนี้บางคนก็ไม่ได้รับใช่ค่ะ
สามสิบเก้าสี่สิบ ด้วยอืม
ไม่ได้รับเลยเพราะอะไรหรือเปล่าคะ
แน่แน่นอนนะอย่างนี้ ผมเรียนอย่างนี้ย้อนกลับไปมาตราสามสิบสามในส่วนของอีกสิบหกจังหวัดก่อน
อ่าได้เลยค่ะ
ผมจะจบมาตราสามสิบสามให้กับกับคุณวิลาสินีกับคุณลมลำพาให้ทราบว่า
ค่ะ
ค่ะ
มาตราสามสิบสาม สิบจังหวัดสี่ห้าหกจบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สามจังหวัดเป็นที่เก้า
อืม
อืม
ค่ะ
แล้ววันที่ ยี่สิบเราจะโอนอีกสิบหกจังหวัดอีกประมาณ
อ๋อ
สี่แสนคนให้จบนะฮะ
ยี่สิบนี้ใช่
ค่ะ
ที่จะจบมาตราสามสิบสาม
ไหมคะ
ยี่สิบนี้ครับ
อ่าค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราเข้าครม.ไปเมื่อเมื่ออังคารที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นเราจบมาตราสามสิบสามแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาเก็บมาตราสามเก้าสี่ศูนย์ของสิบ
ค่ะ
สิบจังหวัดกับสามจังหวัด
อืม ค่ะ
นะครับเราก็จะเก็บมาตราสามสิบเก้าก่อนของสิบสามจังหวัดสิบสามจังหวัดแรกคือสิบบวกกับสามเลยประมาณ
อืม ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกว่าคน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราจะโอนเงินวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมคนละ ห้าพัน บาทนะครับ
อืม
ตอนนี้เราไปขอธนาคารกรุงไทยขอความอนุเคราะห์ในการที่จะผูกพร้อมเพย์จากหนึ่งล้านบัญชีขอขยับเป็นหนึ่งล้านห้าแสนบัญชีเพราะเรากลัวเร่งรัดโอนให้พี่น้องผู้ประกันตนไม่ทันวันที่ยี่สิบสามเราจะโอนมาตราสามสิบเก้าของสิบสามจังหวัดหนึ่งล้าน
ค่ะ อืม
ค่ะ
เจ็ดหมื่นกว่าคนให้จบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตามที่รับปากกันไว้โดยที่ที่รัฐบาลได้ได้พูดแล้วครับว่าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยจะเริ่มโอนมาตราสี่สิบ
ค่ะ
สิบสามจังหวัด
ค่ะ
สิบสามจังหวัดสิบจังหวัดแรกบวกสามจังหวัดแรกเริ่มเดิมทีมีแค่ล้านนิดๆนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากที่เราเปิดให้ลงทะเบียนที่ท่านนายกเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนให้ลงทะเบียนตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมมีผู้มาสมัครเพิ่มอีกสามล้านหนึ่งครับรวมเป็นสี่ล้านส้องแสนกว่าคน
โอ
ค่ะ
ค่ะ
เราเลยใช้เวลาโอนสามวันวันละล้านห้าแสนบัญชียี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกเราก็จะจบมาตราสี่สิบในสิบสามจังหวัดครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดเราก็จะโอนมาตราสามเก้าสี่ศูนย์ของสิบหกจังหวัด
ค่ะ
ในส่วนนี้เราก็จะจบตามกรอบเวลาของเราก็คือจบทั้งมาตราสามสามมาตราสามเก้า
ค่ะ
เก้าสี่สิบ
มาตราสี่ศูนย์
อืม
ภายในสิงหาคม
ครับเราก็จะจบ
ในสิงหาอ่า
นะคะ ท่านสุชาติ ภายในสิงหาคมนะคะ
ครับก็ถือว่าถือว่าเราก็เร่งรัดโดยตามกรอบเวลาแล้วถือว่าเราก็สปีดงานที่เร็วมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงการคลังนะครับทางเลขา
ค่ะ
ค่ะ
สภาพัฒน์ด้วยที่เขา
ค่ะ
ค่ะ
เร่งเวลาให้เราในเรื่องเม็ดเงินที่โอนมาเร็วครับนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดมีใครขอทบทวนสิทธิ์หรือขอเข้าไปสมัครในมสามเก้า มสี่ศูนย์เพิ่มเติมเนี่ยยังคงได้ครอบคลุมจนถึงสิ้นเดือนนี้ถูกไหมคะเข้าใจถูกใช่ไหมคะคุณสุชาติ
เอาจริงๆแล้วในสิบจังหวัดแรกเราหมดกรอบการสมัครไปแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะเราหมดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราให้เวลาการจ่ายถึงสิบ สิบสิงหาเพราะว่าก่อนเข้าครม.ในสิบจังหวัดนะครับ
อืมอืม
อืม
ส่วนสามจังหวัดกับสิบหกจังหวัดเนี่ยเราเลยต้องให้ความเป็นธรรมเท่ากับสิบจังหวัดเราเลยให้สมัครวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเราจะจ่ายเงินวันที่ยี่สิบสี่ครับ
ค่ะ
ก็
อาค่ะ
ค่ะ
เลยให้ท่านสมัครในในกรอบเวลานี้
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อที่เราจะได้ให้มีความเป็นธรรมเท่ากับสิบจังหวัดแรกแล้วเราจะจ่ายเงินวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้นะครับท่านสามารถตรวจสอบได้นะครับทั้งมาตราสามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ในยี่สิบเก้าจังหวัดตรวจสอบที่เว็บไซต์ได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าท่านติดขัดอะไรท่านอย่าไปตกใจนะครับถ้าท่านถือว่าท่านท่านถูกท่านคุยกับ ประกันสังคมจังหวัด ประกันสังคมเขตในยี่สิบเก้าจังหวัดได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าติดขัดอะไรผมเรียนอย่างนี้ครับว่าหนึ่งห้าศูนย์หก หนึ่งห้าศูนย์หกอาจจะลำบากนิดหนึ่งเพราะวันนี้หนึ่งห้าศูนย์หกเราเองเนี่ยมีโทรศัพท์เข้าเดือนที่แล้วหลายล้านสาย
อืมอืม อืม
เราก็ไม่สามารถที่จะรับได้หมดเพราะว่าเรามีประมาณสี่ร้อยคู่สายเพราะ เราก็ไม่เชื่อหรือเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ ในสถานการณ์ที่มีโรคอุบัติใหม่เกิดมาอย่างนี้นะครับเพราะหนึ่งห้าศูนย์หกเราเรารับเรารับหลายเรื่องทั้งหาเตียงรักษาทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ตรวจโควิดทั้งฉีดวัคซีนเราต้องใช้หนึ่งห้าศูนย์หกเหมือนกันหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นช่องทางที่สะดวกที่สุดคือเว็บไซต์ไปเลยนะคะคุณสุชาติคะ
ค่ะ
เว็บไซต์แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้กับประกันสังคมเขตประกันสังคมจังหวัดก็อาจจะแบ่งเบาไปทางนั้น
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์หกก็ก็ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็ต้องรบกวนท่านรัฐมนตรีเยียวยาประชาชนมาตราทั้งสามมาตราให้เร็วที่สุดด้วยขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะสำหรับ
ได้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะ
ครับผมครับครับผมกล่าวสวัสดีครับครับผมครับครับ
ค่ะ
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจริงๆตอนแรกเนี่ยดิฉันต้องบอกอย่างนี้ก่อนดิฉันคิดว่าการเยียวยาต่างๆเนี่ยอู้นู่นกว่าจะนู่นกว่าจะได้เนี่ยก็คือกันยายนแต่สรุปสุดท้ายเมื่อกี้ฟังท่านสุชาติแล้ว
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ รวดเร็ว
สุดท้ายทั้งมาตราสามสิบสามในพื้นที่สิบสามจังหวัดบวกสิบหกจังหวัดมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบทั้งสิบสามจังหวัดบวกอีกสิบหกจังหวัดสรุปสุดท้ายจะ
ค่ะ อืม
เยียวยาจะได้เงินในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้
ใช่ค่ะระหว่างนี้ทบทวนสิทธิ์ได้อยู่นะคะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้สมัครก็ต้องเป็นพื้นที่ไปคนที่อยู่ในนอกพื้นที่สิบหกจังหวัดที่เพิ่มเติมเข้ามาตอนนี้ยังสมัครได้
ทั้งหมดเลยนะคะ